เอ่อมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องจ่าโอ๊ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องมาเล่าสู่ ทีมงานชาวเลี้ยงวัวได้ฟังกันนะครับสำหรับสภาวะการเลี้ยงวัวในปัจจุบันนี้นะครับ รูปแบบการเลี้ยงอ่าบ่ว่าสิเป็น หน้าฝนนะฮะหน้าฝนปัจจุบันนี้ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ยากลำบากสำหรับพี่น้องชาวงัวที่เลี้ยงกันทุกคนนะครับ ก็อยากให้อดเอานะครับอีกจักสองเดือน สองเดือน สองเดือนก็ เบิดฝนนะฮะน่าจะหมดฝนแล้วก็สามารถปล่อยเลี้ยงได้ฮะตอนนี้ก็ อาจสิลำบากแหน่นะผู้คนเกษตรกรท่านใดมีหม้องปล่อยแปลงก็สบายแหน่นะครับของสำหรับของผมก็ พอได้มีพื้นที่ปล่อยนะฮะในบริเวณในค่ายนะฮะ อ่าสำหรับท่านใดที่บ่มีปล่อยก็ตัดหญ้านะฮะมาเลี้ยงอ่าอีกประเด็นสำคัญ เลยก็คือฟางนะฮะ สำหรับฟางนี่ขาดบ่ได้เลยก็คือ ต้องมีไว้ประจำคอกให้ น้องๆเขาได้กินตอนแลงนะครับ เพราะว่าตอนแลงอ่าเป็นช่วงที่เราเข้าคอก เขาก็สิ ถ้าเขาอิ่มเขาจะอาจสิบ่กินก็ได้ครับแต่ว่าส่วนมากก็ เอาใส่ฟางไว้ตอนเช้ามาก็กินเบิดนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่ามาเล่าสู่กันฟังนะเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆมาเว้าสู่ ชาวเกษตรกรได้รับฟังกันนะครับขอบคุณครับ